สวัสดีค่ะคุณครูทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะมาสรุปแนวคิดสำคัญของบทเรียนเรื่อง การใช้จ่ายอย่างชาญฉลาด และแนะนำกิจกรรมต่อยอดให้เด็กๆนำความรู้กลับไปใช้จริงในชีวิตประจำวันกับครอบครัวค่ะ ครูเริ่มด้วยคำถามทบทวนง่ายๆ เพื่อกระตุ้นให้เด็กๆ คิดย้อนกลับไปถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้ในบทนี้ นักเรียนจำได้ไหมคะว่า การใช้จ่ายอย่างชาญฉลาดหมายความว่าอย่างไร ถ้าเราต้องการสิ่งของบางอย่าง เราควรซื้อทันทีไหมคะ ทำไมถึงควรซื้อ หรือทำไมถึงยังไม่ควรซื้อ ให้เวลานักเรียน สองถึงสาม คนตอบ แล้วท่านเฉลยพร้อมอธิบายว่า การใช้จ่ายอย่างชาญฉลาด หมายถึงการคิดก่อนใช้เงินค่ะ คือการเข้าใจให้ชัดว่าสิ่งที่เราจะซื้อนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น หรือสิ่งที่ต้องการ และเราควรพิจารณาก่อนตัดสินใจซื้อเสมอค่ะ เมื่อนักเรียนต้องการสิ่งของบางอย่าง เช่น ของเล่นใหม่ หรือรองเท้าคู่โปรด หนูจะซื้อทันทีไหมคะ รอคำตอบ แล้วพูดอธิบายว่า บางครั้งเราก็อยากซื้อของทันที แต่ถ้าเราหยุดคิดก่อน เราอาจพบว่ายังไม่จำเป็นตอนนี้ หรืออาจรอช่วงลดราคา เพื่อประหยัดเงินได้มากขึ้นค่ะ มีของอะไรบ้างที่นักเรียนเคยซื้อทั้งที่ไม่จำเป็นจริง ๆ ให้นักเรียนคิดและตอบ ครูสรุปว่า ทุกคนเคยเป็นแบบนี้ได้ค่ะ สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้ตัวและเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้น เพื่อใช้จ่ายเงินอย่างมีเหตุผลมากขึ้นในครั้งต่อไป ในชีวิตประจำวันมีสิ่งของมากมายที่เราซื้อหามา แต่การพิจารณาก่อนว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งจำเป็น และสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ต้องการ จะช่วยให้เราสามารถจัดลำดับความสำคัญในการซื้อได้ค่ะ บางครั้งสิ่งที่เราต้องการอาจรอได้ในภายหลัง แต่สิ่งจำเป็นเช่น อาหาร ยารักษาโรค หรือค่าเดินทาง เราควรจัดไว้เป็นลำดับแรกค่ะ ครูยกตัวอย่างเล็กน้อยให้เห็นภาพ เช่น ถ้าเรามีเงิน หนึ่งร้อย บาท จะใช้ทั้งหมดซื้อของเล่นเลยดีไหม หรือควรแบ่งไว้สำหรับอาหารกลางวันก่อน แล้วเก็บส่วนที่เหลือออมไว้ แบบนี้แหละค่ะ คือการใช้เงินอย่างชาญฉลาด จำไว้นะคะ การพิจารณาก่อนใช้จ่ายจะช่วยให้เรามีเงินเหลือสำหรับสิ่งที่เราต้องการในอนาคตได้ค่ะ ต่อไปนี้คือกิจกรรมที่นักเรียนจะนำกลับไปทำที่บ้าน นี่คือใบงานความท้าทายในการลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว เอส สี่ ขีดสอง ค่ะ ให้นักเรียนนำใบงานกลับบ้าน แล้วพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครอง เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในครอบครัวของเรา เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอาหาร หรือค่าเดินทาง จากนั้นให้ช่วยกันคิดว่า มีวิธีใดบ้างที่เราจะช่วยลดค่าใช้จ่ายเหล่านี้ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ การช่วยประหยัดในบ้านเป็นหน้าที่ของสมาชิกทุกคนในครอบครัว เด็กๆ ก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลค่าใช้จ่ายในบ้านได้ เช่น ปิดไฟเมื่อออกจากห้อง ใช้น้ำอย่างประหยัด หรือเตรียมข้าวกล่องไปโรงเรียนแทนการซื้อของแพงๆ ค่ะ หลังจากทำกิจกรรมนี้แล้ว นักเรียนสามารถบันทึกลงในแบบฟอร์ม เอส สี่ สาม บันทึกการทำกิจกรรมที่บ้าน เพื่อเล่าให้ครูฟังในสัปดาห์หน้าว่า เราได้ช่วยลดค่าใช้จ่ายในบ้านอย่างไรบ้างค่ะ วันนี้เราได้เรียนรู้ว่า การใช้จ่ายอย่างชาญฉลาด เริ่มต้นจากการคิดก่อนซื้อ แยกให้ออกระหว่างสิ่งจำเป็นกับสิ่งที่ต้องการ และรู้จักช่วยเหลือครอบครัวในการใช้จ่ายอย่างมีความรับผิดชอบค่ะ จำไว้นะคะ เด็กๆทุกคนสามารถเป็นนักวางแผนการเงินที่ดีได้ เริ่มต้นจากการคิดก่อนใช้ และช่วยครอบครัวประหยัดในเรื่องเล็กๆ ที่เราทำได้ แล้วพบกันในบทต่อไป ซึ่งเราจะเรียนรู้เรื่องใหม่ของชาชิง นั่นคือ donate การบริจาค การให้และแบ่งปันให้สังคมจะมีความสำคัญอย่างไร ไว้ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ